ซึ่งมันมีโอกาสทำให้ skill อีกรอบหนึ่งได้นะครับผมมันก็มีโอกาสแหละทุกคนเห็นไหมมีโอกาสจริงๆด้วยไหมครับโอเคอีกรอบหนึ่งโอ้โหอยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะ ก็กราบสวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเมื่ออย่างเปามาเว้ยขอเล่าอย่างเปาแป๊บนึงนะทุกคนโอเคเร็วๆแบบนี้เลยละกันนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมารีวิวนะครับผมแล้วก็ทำความรู้จักกับตัวละครลูกรักของผมอีกตัวละครหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะก็คือตัวละครหม่าหวงจุนนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครสายคอนะครับที่ทำ damage หมู่ได้โกงมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับไปได้แทบทุกที่นั่นเองนะฮะต่อให้เรื่อง damage นะครับในการตีบอสหรือตีกิจกรรมนะครับผมมันอาจจะด้อยกว่าตัวละครเยกวนนะครับผมแต่ความจริงยังไงตัวละครตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่ดีแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ดีนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็จะมาเจาะลึกทุกๆอย่างของมันเลยนั่นเองนะครับผมว่ามันใส่อะไรกันบ้างละกันเนาะทุกคนเนาะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้เขาขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่ง subscribe ละกันนะครับผมเพื่อเป็นการมาดูตัวละครตัวนี้กันแล้วทุกคนมาเริ่มกันเลยละกันนะครับผมซึ่งเราขอมาพูดกันก่อนเลยละกันนะครับในการที่เพิ่มแต้มเลยละกันนะครับผมเรื่องนี้จะมีคนถามเยอะมากเรื่องพรสวรรค์นะครับว่าใส่อะไรดีนะฮะซึ่งตอนนี้เซิร์ฟไทยนะครับผมมันเพิ่งเริ่มเกมมาส่วนตัวก็แนะนำว่าใส่ เอ ที เค ไปให้สุดๆไปเลยครับผมไม่ต้องไปลงช่องอื่นเลยครับเพราะว่าเรื่อง damage cri หรือว่าเรื่อง crit rate นะครับแรกๆนะครับไม่จำเป็นแน่นอนนะทุกคนนะสำหรับผมนะฮะเน้นพลังโจมตีไปเลยครับผมเออและพอมาสักพักหนึ่งนะครับพอเรามีเรื่องของมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับมีกระดูกวิญญาณแล้วผมก็แนะนำนะครับคุณค่อยมาลงที่
Okay.
crit damage ด้วยสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับผมรวมถึง เอ ที เค ด้วยสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับอะไรประมาณนั้นนะซึ่งถามว่าไม่ลง crit rate หรอส่วนตัวสำหรับผมเลยนะครับไม่ต้องลง crit rate นะครับส่วนตัวไม่ต้องลงเลยนะครับเอาพวก crit rate นะครับผมเดี๋ยวมันก็ได้มาเต็มๆอยู่แล้วครับผมเรื่อง crit rate นะครับจากกระดูกหรือจากวงแหวนนะทุกคนนะยังไงก็ต้องได้มันอยู่แล้วนะฮะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับพวก crit rate เนาะแนะนำนะครับไปด้านที่ เอ ที เค รวมถึง crit damage ดีกว่านะครับผมอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็จะเป็น stat ที่ผมแนะนำให้คร่าวๆแล้วกันเนาะทุกคนเนาะต่อไปครับผมเรื่องกระดูกวิญญาณนะครับผมกระดูกวิญญาณสำหรับผมเลยนะครับเขาใส่ตามแนะนำได้ไหมสำหรับผมนะครับก็ถือว่าโอเคเลยเพราะว่าเรื่องการแนะนำของเขานะครับเขาแนะนำได้ถูกมากๆเลยเองนะฮะใส่ด้านนี้ก็ถือว่าได้ใช้ยาวๆนั่นเองนะครับผมสำหรับเออเผาระเบิดนั่นเองนะจ๊ะชื่อมันก็บอกอยู่นะครับว่าเผาระเบิดนะครับก็ระเบิดแน่นอนนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะและต่อไปนะครับเรื่องวงแหวนกันบ้างละกันนะครับตอนนี้ทุกคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับก็เริ่มตกใจแล้วว่าเฮ้ยทำไมวงแหวนมันใส่ได้สองวงนะครับผมคือผมต้องบอกก่อนเลยละกันนะครับผมมันใส่ได้สองวงก็จริงนะทุกคนนะไอ้อะไรขึ้นมาเนี่ยเออแป๊บนึงนะครับผมวงแหวนต่อยมันใส่ได้สองวงก็จริงนะทุกคนนะแต่ความสามารถนะครับผมมันต่างกันนั่นเองนะฮะอย่างเช่นนะครับ skill ที่หนึ่งกันก่อนเลยละกันนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับจะเริ่มเกมมาแล้วก็ skill ปุ๊บทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้ใช่ไหมแต่พอเรามาใส่แมงป่องนะครับผมเป้าหมายจะไม่มีโอกาสเผาไหม้แล้วเออแต่จะมีโอกาสนะครับทำ skill ได้อีกรอบหนึ่งเย็ดแค่อะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะก็แลกมากับการที่ไม่มีเผาไหม้นั่นเองนะครับในการที่ใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องวัดดวงกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งวงแหวนนะครับผมพวกปีเนี่ยหรือเรื่องดาวตัวละครมันก็สำคัญใช่ไหมทุกคนเออซึ่งส่วนตัวนะครับพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าทุกคนนะครับจะเอาตัวละครหม่าหงจิ้นนะครับมาในด้าน พี วี พี นะครับผมผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะฮะใส่แมงป่องแมงป่องแล้วก็เสือแล้วก็เสือนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับและพอเป็น พี วี อี นะครับผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับใส่แมงป่องแมงป่องแมงป่องแล้วก็เสือนั่นเองนะฮะเออในเฉพาะที่ทุกคนเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผมพอมีของฟูๆนะครับผมก็แนะนำให้คนนะครับผมมาปรับมาเล่นใช้กันเองนะฮะแต่ทุกคนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นเกมนี้และมีตัวละครหัวอู่ด้วยและสุ่มได้หม่าหงจิ้นด้วยผมก็แนะนำทีม combo ดีๆแล้วกันนะครับผมในการที่เล่นนะฮะผมก็แนะนำว่าตอนนั้นก็มีประมาณสามวงอยู่ผมก็แนะนำให้ทุกคนว่าใส่เสือแล้วก็ป่องแล้วก็เสือก็ได้ครับหรือว่าเสือป่องป่องก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่เล่นเฉพาะทีมหัวอู่นั่นเองนะจ๊ะแต่ผมก็ทำคลิปรีวิวแน่นอนนะครับผมสำหรับ combo นี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามเลยครับน่าจะลงแน่นอนนะครับก็เป็น combo stun นั่นเองนะครับใครอยากรู้เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับผมอันนี้ขอไม่เจาะลึกแล้วกันเนาะซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะครับวงแหวนเรื่องวงแหวนนะครับแล้วก็เรื่องเพิ่มแต้มนะครับรวมถึงกระดูกวิญญาณนะเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่นละกันนะครับว่ามันเก่งยังไงนะครับผมโอเคด้วยเดี๋ยวเราเปลี่ยน save แล้วกันนะครับผมให้ทุกคนเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดละกันเนาะโอเคมาก็คือวงแหวนนะครับผมแต่ละวงแหวนนะครับผมมันมีความเก่งไงถึงต้องใช้วงนั้นนั่นเองนะครับผมมาเริ่มที่วงแรกเลยละกันครับผม skill ที่หนึ่งนะครับผมสำหรับแมงป่องนะฮะซึ่งพอเราใส่แมงป่องนะครับผม damage นะครับผมก็อยู่ที่สองเก้าเจ็ดนะครับผมก็เท่ากับวงแรกนั่นแหละแต่แค่นะครับมันจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถปล่อย skill ได้หนึ่งรอบนั่นเองนะครับและยิ่งเป้าหมายนะครับมีเผาไหม้อยู่แล้วนะครับก็ยิ่งจะมีโอกาสเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าถ้าเป้าหมายมีเผาไหม้นะครับเราจะมีโอกาส skill เพิ่มขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยและรวมถึงนะครับยิ่งเรา up level วงแหวนเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีโอกาสมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็น skill หนึ่งที่ดีมากๆต่อให้จะไม่มีเผาไหม้แบบเสือเองนะครับผมแต่เขาก็จะสามารถทำ damage ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้าได้มานะครับผมเป็นอะไรที่พลิกเกมมากๆนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็เคยพลิกเกมจากวงแหวนนี้มาแล้วนั่นเองนะครับผมเลยผมมาแนะนำเนาะต่อไปครับผมวงแหวนแมงป่องวงที่สองนั่นเองนะจ๊ะก็เมื่อกระตุ้นการเผาไหม้ทั้งสนามนะครับจะได้รับฝึกฝนอัคคีหนึ่ง stack นั่นเองนะครับผมซึ่งแต่ละ stack นะครับทำอะไรได้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเลยละกันนะครับผมสำหรับ stack นี้นะครับก็คือการที่เราหักเปอร์เซ็นต์ของเราไปนะครับเปอร์เซ็นต์เลือดนะทุกคนนะแต่จะแลกมากับ damage ครับผมก็คือได้ damage มาด้วยนี่นะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าโอเคนะครับทำให้รีด damage หมาของจินได้แรงขึ้นนะครับต่อจะให้ไม่มีนะครับผมในการที่ฟื้นคืนชีพของหมาของจินนั่นเองนะฮะแต่ก็คุ้มที่จะแลกกันเองนะครับผมเออแล้วต่อไปนะครับวงที่สามนะครับก็เป็นโจมตีเดี่ยวเนาะก็ใส่เสือนะครับผมอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคนมันก็เป็นการที่แบบโจมตีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสเสริมเผาไหม้แค่นั้นแหละทุกคนเอออะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะก็ไป combo กับทีมของเราได้นะครับรวมถึงนะครับ skill นี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมบ่อเพลิงนะครับผมก็คือ skill ที่สามของเรานั่นเองนะครับผมที่จะมาในอนาคตเนาะแล้วก็เป็น skill ที่สี่นะครับเรื่องวงแหวนนะครับผมซึ่งผมแนะนำนะครับให้ทุกคนใส่เสือเพราะว่าจะเป็นนะครับผมมันจะสร้างเขตลาวามาสอง turn นะครับก็เข้าใจง่ายนะครับถ้าเป้าหมายนะครับมาโจมตีเราหนึ่งตัวนะครับเป้าหมายทุกตัวก็จะโดนเผาไหม้และถ้าทุกๆตัวมาโจมตีทุกๆครั้งนะครับก็โดนเผาไหม้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและ damage ครั้งนี้นะครับผมจะทำขึ้นอยู่กับ พลังโจมตีของหม่าหงจิ้นด้วยนะครับเลยผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับเอาพลังโจมตีไปก่อนนั่นเองนะครับในช่วงแรกๆเนาะ เออก็เป็น skill หนึ่งที่ work แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราขอมาตีกับวงแหวนนะกันนะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับ พี วี พี ยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่สามารถไปได้เองนะทุกคนเนาะโอเคคือเริ่มเกมมานะครับผมหม่าหงจิ้นจะได้ skill แน่นอนนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปึ๊บมาครับผมก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะโอกาสได้อีกรอบนึงนะครับแต่เมื่อกี้ก็คือไม่ติดนะครับก็คือเกลือนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นนะฮะไปอันนี้คือไม่มีอะไรมากครับผม turn แรกนะครับผมสำหรับผมนะหม่าหงจิ้นนะครับก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับเปิด skill ที่สามก่อนเลยก็คือใช้หนึ่งลูกไฟนะครับก็คือการที่สร้างบ่อลาวาที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับผมการเห็นไหมดูครับผมมันจะสร้างบ่อลาวามาปั๊บเห็นไหมถ้าฝ่ายตรงข้ามมาโจมตีเราเห็นไหมเลือดเขาก็จะลดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับผมเป็นอะไรที่ work มากๆนะครับเห็นไหมคือถ้าเล่นใน พี วี พี นะครับเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเว้ย skill เนี่ยเห็นไหมคือมันตอดถึงสอง turn เลยนะเว้ยคือแม่งโคตรน่าเกลียดเลยน่าเกลียดน่ากลัวมากๆนะครับผม skill นี้นะฮะก็ได้ใช้ยาวๆแน่นอนเองนะครับผมบอกเลยนะครับผมโอ้โหเผาไหม้ไปรัวๆนะครับเดี๋ยวดูอีกสักรอบแล้วกันนะครับว่าเผาไหม้เป็นยังไงนะทุกคนนะเห็นไหมเห็นไหมเขาเลือดเขาก็ลดเยอะเห็นไหมคือติดคีย์ด้วยคุณ <laughs> มันแรงมากนะทุกคนนะหมื่นหมื่นหมื่นนะทุกคนนะมันไม่ได้ทำเล่นๆนะคือ damage ที่โดนมันเยอะมหาศาลจัดสัตว์นะทุกคนนะเห็นไหมคือก็โดนไปเรื่อยๆเห็นไหมตอดตอดไปตอดตอดไปครับผมตอดตอดไปนะครับเห็นไหมเลยผมแนะนำนะครับว่าวงที่สี่นะครับยังไงก็ต้องใส่เสือนะทุกคนนะช่วยได้เยอะแน่นอนครับผมไม่มีอะไรนะฮะต่อไปเรามาดูวงแหวนที่หนึ่งกันบ้างละกันนะครับผมโจมตีเป้าหมายนะครับอันนี้คืออันนี้เลยซึ่งมันมีโอกาสทำให้ skill อีกรอบหนึ่งได้นะครับผมมันก็มีโอกาสนะทุกคนเห็นไหมมีโอกาสจริงๆด้วยไหมครับโอเคอีกรอบนึงโอ้โหเป็นยังไงพูดปั๊บโอกาสปั๊บเหมือนเกมตั้งใจให้เรารีวิวไว้ครั้งเดียวตอนแรกกะต้องมาทำให้ทุกคนดูอีกรอบนึงนะแต่นี่คือครั้งเดียวติดเลยเย็ดขี้โอเคมากๆครับผมเยี่ยมเลยครับผมสำหรับหม่าหงจิ้นนะฮะเห็นไหมทุกคนก็มีโอกาสนะครับ skill ได้อีกรอบนึงเหมือนเมื่อกี้เลยนั่นเองนะจ๊ะโกงอะไรขนาดนี้นะทุกคนนะคือได้ใช้แน่ๆนะครับผม work ครับผม work แน่นอนนะผม work แน่นอนนะจ๊ะโอเคทุกคนก็คลิปรีวิวหม่าหงจิ้นนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยละกันนะครับผมถ้าทุกคนนะฮะอยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะครับผมเรื่องวงแหวนหรือเรื่องพรสวรรค์นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยละกันนะทุกคนนะทุกคนก็สามารถปรับใช้กันได้ละกันนะครับผมโอเคและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.